But why, some say, the moon? Why choose this as our goal?
ปี 1969 มนุษย์โลกเดินทางไปเหยียบดวงจันทร์ ปี 2022 ดวงจันทร์กำลังจะเดินทางมาหาเรา MOONFALL วันวิบัติจันทร์ถล่มโลก มหึมาภาพยนตร์ไซไฟโลกวิบัติ ผลงานทะเยอทะยานที่สุดของเจ้าพ่อหนังหายนะล้างโลกโรแลนด์เอเมริกผู้กำกับจอมทำลายล้างถล่มโลกมาแล้วแทบทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพเอเลี่ยนจู่โจมโลก ID4 อสูรกายนิวเคลียร์ถล่มเมืองก็อดซิลล่า ล้างโลกด้วยคลื่นยักษ์และหายนะจุดเยือกแข็ง The Day After Tomorrow ก่อนที่เขาจะถล่มโลกโดยหายนะแทบทุกรูปแบบใน 2012 ผลงานที่ทุกคนหลงคิดว่าเป็นหนังล้างโลกขั้น ultimate ปีนี้เขากลับมาพร้อมหายนะครั้งใหม่ที่ไม่เคยมีใครคาดคิด เมื่อกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบความลับที่นาซาปกปิดชาวโลกไว้นานหลายทศวรรษ
They kept hidden for 50 years.
ดวงจันทร์ที่พวกเรารู้จักอาจไม่เป็นอย่างที่คิด
Why are they lying about all this?
ลึกลงไปข้างในยังมีความลับสุดสะพรึง และตอนนี้มันกำลังหลุดวงโคจร วิถีเดียวคือพุ่งชนโลก
It's too late to stop.
ความหวังเดียวของมนุษยชาติตกอยู่ในกำมือของสามผู้กล้าที่พร้อมสละชีวิตเพื่อหลายพันล้านคน
That might be the greatest sentence anyone's ever said.
ภารกิจแห่งประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจารึก ความหวังสุดท้ายก่อนที่โลกจะดับสูญไปตลอดกาล
What's the plan?
Save the moon, save Earth.
ย้อนกลับไปในช่วงยุค 60 ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีตั้งเป้าจะส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ สิ่งที่พวกเขาตัดสินใจในวันนั้นไม่ใช่เพราะมันเป็นเรื่องง่ายแต่เป็นเรื่องยาก เช่นเดียวกับการที่โรแลนด์ เอเมริกตั้งใจจะฉีกตำราเรียนทิ้งแล้วหันมาสนใจทฤษฎีสมคบคิดที่เชื่อว่าดวงจันทร์ไม่ใช่ดาวที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
It was like triggered by a book I read. I read a book called Who Built the Moon? Moon is not like a natural object. And I think that was a great idea for a movie. And then I kind of thought, well, what happens if this object would fall down to Earth?
มีความลับบางอย่างซุกซ่อนอยู่ข้างใน ทฤษฎีนี้เกิดขึ้นระหว่างภารกิจอพอลโล 11 เมื่อนีล อาร์มสตรอง และบัซ อัลดริน ได้ทำการปิดระบบสื่อสารไป 2 นาที หลังลงจอดบนดวงจันทร์ บางคนเชื่อว่าพวกเขาค้นพบอะไรบางอย่าง และทางการต้องการจะปิดเป็นความลับเอาไว้ ความลับที่ว่าคืออะไร เราคงบอกไม่ได้ แต่ที่พูดถึงได้ชัวร์คืองานสร้างสุดอลังการ ร่วมนับถอยหลัง สู่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องแรกของปี 2022 ทุ่มทุนสร้างกว่า 140 ล้านเหรียญ จารึกประวัติศาสตร์ กลายเป็นหนึ่งในหนังอิสระที่ทุนสร้างสูงสุดตลอดกาล
We are just inside the moon.
เมื่อเอาสคริปต์มากาง แน่นอนว่างานหนักต้องตกมาอยู่ที่พีเตอร์ จี เทรเวอร์สผู้ดูแลงาน Visual Effect จากหนังสงครามอย่าง Midway และ Guardians of the Galaxy ตีโจทย์ในการสร้างฉากวินาศสันตโรโมระเบิด แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องอิงตามหลักฟิสิกส์ พร้อมคำแนะนำจากเหล่านักวิทยาศาสตร์ ที่มาพร้อมกับทฤษฎีว่า หากดวงจันทร์หลุดออกจากวงโคจร มันจะค่อยๆ เปลี่ยนวิถีจากวงกลม กลายเป็นวงรี เล็กลงเรื่อยๆ จนพุ่งชนโลก
That's crazy.
ขั้นตอนการดีไซน์ฉากหายนะใน Moonfall จึงกลายเป็นงานที่สลับซับซ้อนกว่าทุกครั้งที่เคยมี เช่นเดียวกับนาทีที่ดวงจันทร์ใกล้ชนโลก เราจะพบกับสภาวะกึ่งไร้แรงโน้มถ่วง ซึ่งทีมงานเอาไอเดียนี้มาเล่นสนุก ในการสร้างฉากเอาตัวรอดสุดบ้าระห่ำ
We've got some really strong vendors on this movie. And again, it's all going to add up to about 700 artists or so. And we just really have to kind of break it down. Okay, so you guys take care of the mountains getting destroyed. You guys take care of the flooding. You guys take care of the inside of the look of the moon. The shots up in space is a different group of people. So, really what we're doing is we're just kind of coordinating it all that effort.
แต่อย่าเพิ่งคิดว่าหนังแบบนี้จะมีแค่ CGI งานสร้างของจริง ยังคงเป็นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้
I tend more and more to do believe in CGI, but I also believe still in practical effects because they're like kind of the glue which holds it all together. And when you come very close to people and you have to feel this is a real piece of wood or a real car, or then it's like kind of makes the people more buy into that this is really happening.
หลายฉากที่เราจะได้เห็นต่างถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ในสตูดิโอที่รายล้อมไปด้วย blue screen ให้แต่งเติมฉากหลัง สามารถถ่ายทำได้แบบ 360 องศา ดูแลงานสร้างโดยเคิร์กเอ็มเพรทูเซลีจากหนังเมคาถล่มโลก Geostorm เปลี่ยนถนนทั้งเส้นความยาวกว่า 2 กิโลเมตร แปรสภาพให้กลายเป็นเมืองที่ถูกทำลายจนย่อยยับ
Well, Roland's vision is all about scale and the human contact with that scale. He's got heartfelt characters that are thrown into impossible situations.
And nothing is too big for him to approach and to tackle and really just to maximize the scale of the event. And that's why I love it. It's a real challenge each and every time we work together, and it's an honor.
ในส่วนของฉากตะลุยอวกาศ องค์กรนาซาเข้ามามีบทบาทในฐานะผู้ให้คำปรึกษา
We're planning a mission to attack this thing. I'm asking you for your help.
Say yes, Brian.
เพื่อนำเสนอความห้าวหาญของนักบินอวกาศ สู่สายตาของผู้ชม พวกเขาไม่เพียงแค่มอบข้อมูลอันล้ำค่าแก่ทีมงาน แต่ยังมอบกระสวยอวกาศที่เคยถูกใช้งานจริงมาให้ใช้ในการถ่ายทำ โดยมีอดีตนักบินอวกาศบิยานี่ทริกวาซัน คอยแนะนำว่าแต่ละปุ่มบนแผงควบคุม มีหน้าที่อะไรบ้าง พร้อมช่วยปรับบทพูดในหนัง ให้มีภาษาที่เหมือนกับนักบินอวกาศใช้กันจริงๆ
And it kind of reminds me of how we operate the space shuttle and the space station. The astronauts are on board in space, but there's a big team of people on the ground in mission control and all the engineering teams behind them. And the astronauts never do anything without coordinating and talking with people on the ground. And again, you get the same thing. It's a big team of people. They all know their job. They're all very good at it. And it flows really, really well.
นี่คือความสนุกอย่างแท้จริงของ 3 นักแสดงนำ แพทริกวิลสัน จากหนังคนเรียกผี The Conjuring Halle Berry จาก John Wick Chapter 3 และจอห์นแบรดลีย์จาก Game of Thrones พวกเขารับบทเป็น 3 ผู้กล้า ยับยั้งมหันตภัยระบบสุริยะ โดย 2 หนุ่มต้องใช้เวลาอยู่หลายเดือนในการฝึกใช้สลิง และขยับตัวให้เหมือนกับลอยอยู่ในอวกาศจริงๆ
It's always tough. So you're trying to find that balance between what looks right and what's realistic, and we're not making a documentary and all of that kind of stuff.
You feel like you're acting in a bubble, and it's just all about the images that your imagination can conjure up and how you can find a way of reacting to something that isn't there.
ในขณะที่ฮัลลี่เบอร์รี่เคยรับบทในซีรีส์อวกาศอย่าง Extant ทำให้นี่กลายเป็นงานง่ายสำหรับเธอ และถึง skill จะต่างกันไป แต่สิ่งที่ทั้งสามต้องมีเหมือนกัน คือจินตนาการกับการแสดงห้อยโหนตัว พร้อมจินตนาการภาพความอลังการ ก่อนที่ทีมงานจะใส่ CGI ลงไปภายหลัง
First of all, we're looking at nothing. <laughs> There's nothing. It's all imagination, and I think these are movies that are very different from other movies. We really have to be able to commit to our imagination, and Roland can share with us the previs and give us a basic idea of what will be happening, but we know all too well that it's going to be more vivid, more alive, more real than we can even imagine.
Let's go, you son of a... This planet has suffered 5 extinctions.
Everybody, hang on!
Is going to be the 6th.
I'm gonna get you home.
MOONFALL วันวิบัติ จันทร์ถล่มโลก 3 กุมภาพันธ์ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า หนังหายนะเรื่องไหนคือที่สุดของคุณ ถ้าคุณรักหนังไซไฟก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย
It's on airplane mode.